วันนี้พามาหาสมุนไพรในป่าใหญ่ครับป่าสำไทยใจเกินร้อยครับ
สมุนไพร ยาบำรุง เป็นยาผู้หญิงครับนี่อันนี้อ้อยสามสวนนะนี่อ้อยสามสวน
นี่เนาะ
ใบเขาจะเป็นสลัดแบบนี้แหละ
เป็นเครือ
เป็นเครือ
แล้วมีใบ แบบนี้
อ้อยสามสวน
สรรพคุณยังได้ป่าตัวนี้
อันนี้เป็น ทำให้รสชาติของยาเวลาต้มกินจะเป็นรสหวานหวานไม่ หวานไม่มากหวานแบบ ประมาณ 10%
ไหลเลือดไหลลมเนาะครับเนาะ
ไหลเลือดไหลลมบำรุงร่างกายตัวนี้
มีดนะครับ
อ้อยสามสวน
กับอีกตัวหนึ่งเนี่ย
อันนี้ก็ เป็นกระทุ้งเลือด เขาจะเป็นสีแดงแบบนี้แหละครับ
นี่ครับเนี่ย
ถ้าฟันปั๊บจะมีเลือดออกสีแดง
เป็นเครือ
จะเป็นสีแดง
ตัวนี้ตัวยังกับปลาเนี่ย
อันนี้บำรุงเลือดสำหรับคนที่โลหิตจาง แบบว่าวิงเวียนศีรษะอะไรประมาณนี้เลือดโลหิตจาง
กินได้ทั้งชายและหญิงเลยนะครับ
ใช่ถ้าดองเหล้าก็กินเช้าสัก2 เป๊กก่อนกินข้าวแล้วก็ก่อนนอน
เอาไปดองเหล่าขาวทั้งสี่มันว่าปลา
ดองเหล้าขาว แต่กินไหลมันติด
ติดอีหลีแล้ว
เหล้า เหล้าติดนะมันแม่นติดเหล้านะเหล้าติด
ดองจังนาทีกับปลาดองเรา
ลองประมาณ10 นาที
ก็ออกแล้ว
ออกแล้ว
ขันโดนก็นั่นนี่ตัวยาที่ออกหลายหด
หลายกว่านั้น
แต่ว่าแหงโดนกับแหงเป็นยามันบ่
แม่นครับนี่สามยาสามชนิด
อีกอันนึงนี่ยังป่า
เสือกระวัน
เชื่อกับวัน ตัวนี้ป่ะครับ
ตัวนี้ เสือกระวัน
เป็นจังใดสรรพคุณมัน
เป็นยาผู้หญิง ตอนที่อยู่ไฟ ให้น้ำลูกน้ำนมลูก บำรุงนม
นี่เนาะ
ตัวนี้
นี่สมุนไพรในป่าใหญ่
สามอย่างนี่
กัน
แม่ลูกอ่อนกินได้ครับ หมายเหตุคือ ผู้หญิงมีครรภ์ ตอนตั้งท้องเนี่ยห้ามกิน
ตัดเอาอันที่มันแห้งแล้วอันที่มันขาดอยู่แล้วก็ได้ครับ
นี่เขาตัดแล้ว
อันนี้อ้อยเนาะ
อ้อยซับส่วน
โอ้ย อันนี้ก็สิกินอยู่ได้เป็นปีพุ่นเด้นี่
เป็นปีครับท่อนแค่นี้ อย่าเอาไปเยอะ
แห้งแล้วแต่ว่าตัวยาก็อยู่ในนี่คือเก่าเนาะป่ะ
แมน ดีอย่างหนึ่งเราไม่ต้องตากไว้ ไปถึงก็โอ้ผ่าเป็นท่อนตัดเป็นท่อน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 ผ่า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 ไป
นี่
กินได้เป็นปีอันนี้
ประจำเดือนมาบ่ปกตินี่
โอ้ประจำเดือนมาปกติเนี่ยสุดยอดเลยนะมาแบบ
ได้เข้าไปนี่ เลือดลมไหลเวียนดี
ครับ ลักษณะจะมีเลือดออกแบบนี้
โอ้นี่ครับเนี่ย นี่ครับเพิ่นเป็นกระพีแดง แบบนี้เนาะ
เป็นยาบำรุงเลือด
ผู้ใดอยู่บ้านใกล้ป่าใกล้หยังก็ ลองสนใจหรือสนใจอยากให้เอาไปฝากอะ คอมเมนต์บอกได้นะครับเด้อ เดี๋ยวที่ส่งไปให้
ผมให้แค่กินไม่ได้เอาไปให้ขาย แต่เอาไปขายพิษทันทีเลย
เอาไป
อันนี้ผมเอาไปดองเหลาไว้ดองหมดไปหลายขวดแล้วครับนี่ครับนี่
ขนาดไอ้ ปอกไปหน่อยๆยัง เราเม็ดบักหลายเหรอนี่เนี่ย
หมดไปหลายขวดแล้วครับ
โซเอาไปเครือซ้ำเขียนเนี่ยปะ เม็ดเป็นลัง
เป็นลัง
เมา
เมาเนี่ย
แต่ว่าคันใส่ คันดองอันนี้แล้วสิบ่เป็นเหล้าเนาะแม่นบ่ปะสิเป็นยา
ครับ ไม่เป็นไร ครับต้ม
เฮาได้มาแล้วก็ หั่นเป็นท่อนพอดีเนาะ
ครับหั่นกับเป็นทอด
เพื่อสิให้เข้ากาต้มน้ำได้มันเข้าไป
โอ้ถ้าได้กึบเราเนี่ยมันย้ายดีกว่านี้อีกเลย
ตอนนี้น้ำยาล้างหัวเทียบบ่ทันมามันเถอะ
หมดทันมา
นี่ครับ หั่นให้เป็นท่อนพอดี นี่ดิกาต้มน้ำเพิ่นน่ะ แต่บ่ได้ดองเราก็ใส่กาต้มน้ำได้ครับผม
ต้มได้ ก็พาอย่าไปใช้เยอะครับมันจะรสฝาด
หลายโพดก็บ่ดี
พอดี
นี่ครับพาเป็นเปียงเป็นเปียงออก
เพียง
นี่ที่เขาขายอันกำละ10 บาทอยู่นำช่องจอม
นี่แหละนี่แหละ
เอาป่าเนาะ
นั่น
นี่
เวลาต้มก็ไม่ต้องใส่เยอะครับ อันนี้พอครับ ลงเลยลง
ซ้ำนี่ก็ต้มกินได้
ต้ม ได้
กว่าตัวยาสิออกหมดก็
นั่น
ใช้เวลาหลายมื้อ
โอ้ ลูกมูเลยนะ
อันนี้เคี่ยงไงครับ
อันนี้อ้อยซับซ้อน อ้อยซับซ้อนแค่นี้พอครับ
นี่ เพียงเดียวปะ
เพียงเดียว
ใส่น้ำประมาณนี่ละกาหน่อยกาลิตรหนึ่ง
ประมาณกาน้อยนี่แหละครับ กินกาแฟ กินโอวัลตินได้ครับ
ต้มเป็นน้ำส่งโอวัลตินส่งกาแฟได้เลยเนาะ
แม่นครับ ไอ้ที่เรียกกับพาตากแดดไว้
เก็บไว้คันตัวยาอันนี้แม่ก็เปลี่ยน
ครับ
นี่ครับมาเบิ่ง หม้อที่เราไปต้มเดี๋ยว นี่ ไอทวนๆครับเนี่ย เบิ่งตัวยาเป็นสีแดงเลยเนี่ย เอาสิลองดินใส่เกียบเบิ่ง เบิ่งครับ ความแดงได้จากกระทุงเลือดเนาะครับเนาะ เป็นสีแดง ได้กินแบบ หวานของไอ้อ้อยสามสวนเนาะครับเนี่ย บ่แม่นหวานน้ำตาลเนี่ยครับ เป็นหวานสมุนไพร แซ่บกินเป็นยาไหลเดือดไหลล้มครับ ถ้า FC เห็นคลิปนี้สนใจ คอมเมนต์ไว้ครับเดี๋ยวผมไปตอบ เพื่ออยากได้ไปลองนะครับเนาะ กินน้ำร้อนยามเช้า ส่งกินกับเป็นน้ำต้มกาแฟต้มโอวัลตินได้เลยครับเนี่ย เอา แซ่บดีครับคอมเมนต์มาบอกได้ครับเดี๋ยวสิจัดให้